ขายสวนทุเรียนพร้อมบ้านพัก2หลัง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียน ที่อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดครุฑแดง 23 ไร่นะครับ มีต้นทุเรียนอายุ 5 ปีถึง 8 ปี มีทั้งหมด 800 ต้น ต้นทุเรียนเยอะเลยนะครับ ปีหน้าก็เก็บผลผลิตขายต่อได้เลย เจ้าของขาย 2 ราคานะครับ มี 2 ราคาให้เลือก แบบที่ 1 นะครับ ราคาไร่ละ 1 ล้านบาท ราคานี้เจ้าของออกค่าโอน ค่าภาษี ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแบบที่ 2 ราคาไร่ละ 900,000 บาท ราคานี้ผู้ซื้อออกค่าโอน ค่าภาษี ค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จนะครับ ระบบน้ำ ระบบไฟติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวนทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวน 1 สระขนาดประมาณ 3 ไร่ ลึกประมาณ 20 เมตร และก็ใช้น้ำดิบจากคลองส่งน้ำวังตะโนดด้วยนะครับ ด้านหลังสวนติดคลองน้ำยาวประมาณ 170 เมตร เรื่องน้ำท่านสบายใจได้นะครับ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน ทั้งน้ำในสระและน้ำในคลองส่งน้ำนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 1 เฟส เป็นไฟบ้านนะครับ มีบ้านพักคนงาน 2 หลังนะครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์ใหม่ๆ บ้านพร้อมอยู่น้ำไฟครบ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ด้านหน้าสวนติดถนนลาดยาง ยาวประมาณ 160 เมตร ส่วนด้านหลังติดคลองส่งน้ำวังตะโนดนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวา ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ ยาวประมาณ 170 เมตร ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ก็ติดถนนสาธารณะ ยาวประมาณ 60 เมตร ติดถนน 3 ด้านเลยนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับ อยู่ห่างจากตลาดอำเภอท่าใหม่ก็ประมาณ 3 กิโล ถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 5 กิโล ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียนอยู่ในเขตเทศบาลอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีอยู่นะครับ ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ต้นทุเรียนสวยต้นใหญ่สมบูรณ์ให้ลูกดกด้วยนะครับ ต้นทุเรียนอายุ 5 ปีถึง 8 ปี มีทั้งหมด 800 ต้น ต้นทุเรียนก็ยังสาวๆอยู่นะครับ เก็บผลผลิตได้ยาวๆอีกหลายสิบปี เจ้าของคนใหม่เข้ามาทำสวนต่อได้เลยนะครับ เพราะเจ้าของคนเก่าดูแลสวนบริหารจัดการสวนไว้ได้อย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม นัดดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ